ชีตานี
โอ้ แม่กี้เราเห็นหญ้าถูกดูดเข้าไปอะ อย่างนี้ก็โกง obby ได้ดีเซอร์โกง obby โอเค โอเค อาร์ตี้อาร์ตี้นายตื่นเต้นสำหรับอัปเดตนี้ปะ
ไม่ค่อย
ไม่แต่เพราะยังไม่รู้ไงว่าอัปเดตเป็นยังไง เราตื่นเต้นเพราะเราไม่รู้ไงว่าอัปเดตจะเป็นยังไง แบบเออ yes ชนะ obby แล้ว อุ้ย seed shop อาจจะมี beanstalk ก็ได้นะตอนเวลาสุดท้าย ไม่มี beanstalk โอเค โอเค
อันนี้คืออะไรอ่ะวะนึกว่ามันเป็นยังไงอ่ะ
WRL chat update update
ไม่เขียวนั่นแหละมันจะหวานหวานอร่อย
อีก10 นาทีเกมจะอัปเดตโอ้โห
กินดิอร่อยก็ไข่เจียวนั่นแหละกัดดูอร่อย เจียวไงเขามาทำให้ผัดไทย
อาร์ตี้อาร์ตี้นายให้อัปเดตเท่าไหรถึง10เรื่อง hype อะเรื่องความตื่นเต้นอะ
กับข้าวอร่อยเนี่ยกินเปล่าๆเลยเนี่ยกัดเลย
อ่าฮะ
กินดิ กัดเอามือฉีกกัดกัดกินเลยกัดเออ
โอ้เรานั้นเชื่อไม่ได้แต่ว่าเราจะ run an admin abuse แต่ว่าอะไร
หนูไม่ผัดลองไม่หนูไม่ลองชิม
Bro bro give me super sweet โอ้ ถามจริง black hole อีกแล้ว sheesh bro เจ้า black hole มิดพอไม่ให้อะไรโย black hole โอ้โหอาร์ตี้นายไม่ชอบ black hole ขนาดนั้นจนนายไม่กระโดดเลยเหรอ <laughs> มันจะกระโดดไปบนบ้านมิเด้ เน่มเด้ เออ โอ้โห ขอย่างสตรอเบอรี่หน่อยนะ อ่ะทีวีแล้วเหรอ โอ้โห sir เออ
โอ้ยมันเขย่านะรำคาญ
กระโดด โอ้
ในที่สุดหาย
โอเค เราขอบคุณไม่ได้ เราถึง เราจะมี Easter Update
ตรงนี้ก็จะเป็นเตียง
สำหรับอัปเดตนี้ อ๋อ Easter egg เหรออ๋อพูดผิด พูดผิด Easter egg เราแค่ขอให้ทุกอย่างวิ่งไปธรรมดาอีก 5 นาที Easter egg จะเริ่มเฮ้ยอาร์ตี้อีก 5 นาทีจะมี Easter egg อะ
เย้
เดี๋ยว Easter egg จะเป็นไง
เย่ทำไม
อาเต้อาเต้
อะไร
อีก5 นาทีอ่ะเขาจะเพิ่มไข่อีสเตอร์เข้ามา
อ่า
ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอะไรให้กินข้าวอยู่เหรอ นายกินข้าวเลย เดี๋ยว รออัปเดต
แต่เขาก็
เออ เราเขากลัวว่าจะ crash Roblox อะ คอมพิวเตอร์ใน lag มั้งปะ อ๋อ นี่
ไม่
เราชอบบ้านใหม่ของเธอนะมันดีกว่าอยู่แบบ อยู่ในป่า
แคบๆแบบนั้นเหรอ
ชัดอยู่เปล่าอ่ะ
ดงดิบ เอออัดอยู่ ถ้าเกิดไม่ได้ถ้าเกิดเธอสร้างบ้านในป่าดงดิบไม่ได้
ดู
เธอก็สร้างบนฟ้าแทนเลย
ไม่ใช่เพราะมัน
<laughs> ก็ฉลาด
ไม่ชอบ
โอเค ทุกคนอีก6 นาทีจะอัปเดตโอ้ Yes sir.
ไม่สวยอ่ะ สวยอ่ะ สวยมากเลยอ่ะ ตรงนี้จะเป็นเตียงแต่ว่า
Yeah. One more admin abuse โอ้โห
เย้
เอาแล้วก็จะเต้นโอ้โห Yes sir. กล้วยเรนโบว์ เอาไปต้ม Yes sir. เอาแมวไปต้มมาจากไชน่า <laughs> เดี๋ยวกล้วยเต้นแล้ว
อุ้ย
โอ้โหวาร์ปไม่ค่อยทัน
ไม่ได้ออกมาเลย
อะไรเหรอนี่คือชื่อว่าอะไรอ่ะ
<laughs>
เผลอเด้งมาบ้านบอมเลยอะ
ดูเขาดิ
โคตรใหญ่อะเอามาคอมโบกับกล้วยก็ดีนะ Yes sir. นี่ดูดิ
ผลไม้เขาโคตรใหญ่อ่ะ โอ้ยโคตรเล็กอ่ะ กล้วย
ต้องช่วยหน่อยได้ไหม
Bro อีก5 นาทีจะอัปเดตแล้ว Yes sir.
ชิ้นเดียว
เราเชื่อไม่ได้อีก10 วิ Asset จะเริ่มโหลดที่ทิเบตเหรอ
จี้เด็ดๆเลยนะ ต้องจี้เด็ดๆเลยนะ
ทิเบต
เซเว่น
เดี๋ยวนะอาเต้7-Eleven โทรมา
รับหน่อยรับหน่อย
เต้7-Eleven โทรมาแป๊บนึงนะ
รับหน่อยเดี๋ยวลงไปต้องลงไปจ่ายเงินสดใช่ป่ะ ไม่ต้อง
โอเคโอเค
โอ้มันไม่ได้ยินมันจะดึงอันนี้ไปถ้าเกิด
Easter egg เรากลัวอีก2 นาทีจะมี Easter egg เราอยากรู้ทุกคนจะรู้หรือเปล่า น่าจะย้อนกลับปะ
ทำไม
อืม
ข้าม
โย
ข้าม แก้วมังกรยักษ์เสียดายไม่ได้
เหรอ เหรอ
เออใกล้ละ
แก้วมังกร อีปีกหายาก
เดี๋ยวนะ
แก้วมังกรเรืองแสงยักษ์ จะเก็บได้ไหมนะ
ใกล้ใกล้อัปเดตแล้ว
บักหรือเปล่า
อ่า เออแก้วมังกรเรืองแสงยักษ์จะเก็บได้หรือเปล่านะเหรอ
เดี๋ยวนะ โอเค
ก็คือไอ้เหลืองเหลืองไอ้เหลืองเหลืองเปล่งประกายเนี่ยเหรอ
จะอัปเดตแล้ว อีก 3 นาทีเกมจะอัปเดตแล้ว officially อัปเดตแล้ว
ไม่ใช่บนนั้น
เราจะชิลอยู่ใน garden เราแล้วกัน
ไอ้ เนี่ยตรง
แล้วควรขึ้นไปเออ
ไอ้ตรง เมื่อกี้ยังเห็นเต็มเต็มตาตลอด
เออ
ใครอ่ะ
อีเวนต์อันใหม่จะดีสำหรับ
วิ
community แล้วขอให้แอนิเมชันโหลดมันนี่แอนิเมชันโหลดแล้ว ได้มาแล้ว
สีอะไรอ่ะ
ก็สีชมพูบนเนี้ย
เออให้ไปเลยไปเลยแอนิเมชันโหลดแล้วไปลง
แอนิเมชันโหลดแล้ว
ไม่ใช่
อืม
อาร์ตี้ ไหนขอดูหน่อย
ใกล้โหลดแล้ว เราไม่รู้อะ
ไอเอ็มเอ็ม
30 วิ
ย่า
เดี๋ยว
สีชมพูสลับสีเหลืองอะเหรอแก้วมังกร
ฮะ
สีส้มชมพูสลับเหลืองอะเหรอ
โอเค
ไม่ใช่อ๋อ เอยไอ
อ๋อนี่มันทุเรียน
เฮ้ย ดูดิ ดูดิ เฮ้ย
อ๋อชมพูชมพูสี่เหลี่ยมอะเหรอ
เออ
อาร์เต้มาเร็ว
ไอที่มันเรืองแสงอ่ะบนนั้นอ่ะ
อ่า
มาเร็วอาร์เต้
ยักษ์ยักษ์ มาเร็วมาเต้นบานาน่าเว้ยเพลงเหมือนบานาน่าช็อต
บิสบอร์น
บีสวอนบีสวอน
โย
โยบีสวม
เจ็ดเขา collab กันเหรอ
ดีดี
หรือว่ามันคือ community ของผึ้ง Shout out to Onit เร็ว
เพลงบีสวมอ่ะเพลงบีสวมเลยอะ
เออ
ไม่ได้ต้องจับตรงนี้ ไม่ร้อนก็สวัสดีมาเร็ว จะให้จับเลยไม่จับเข้าทำไมอ่ะ
มันคือผึ้ง simulator อะ ถ้าเกิดทุกคนไม่รู้มันคือแบบ
โอ๊ย
เกมที่เป็นแบบผึ้ง simulator ใน Roblox อะมันคือ Bee Swarm Yo
แล้วมันแบบเก่ามากๆ
Yes sir คราวนี้เรารอให้
โอ้ยทองดูทอง
animation โหลด Yo
มันเป็นแบบเรืองแสงแบบเนี้ย
X 16วิ เฮ้ยใกล้อัปเดตแล้ว เฮ้ย